อ๋อคิดว่าจะไปเล่น zipline แล้วนะ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ คราวนี้พูดถึงผลงานกันบ้างผลงานกันบ้าง ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ ก็ตอนนี้มีละครค่ะ
ครับ
ละครเล่นด้วยกันทั้งสองคนเลยค่ะชื่อละครเรื่องบ่วงมารค่ะทางช่อง ทู โฟร์ ยู
อ๋อ
ตอนนี้ on air คือใกล้จะจบแล้วเนาะ
ใกล้จะจบแล้วครับตอนนี้
เดินทางมาถึงแบบว่าโอ้กำลังเนื้อหาเข้มข้นเลยค่ะทุกวันพฤหัสศุกร์นะคะเวลาสองทุ่มสิบห้านาทีค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่โต้ขออนุญาตแนะนำนะฮะเนสกับไบค์ใน
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับ
ช่วงหน้าหนาวพฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็จะมีลมหนาวใช่ไหมอยากชวนไบค์กับเนสเนี่ยไปเที่ยวที่สิงห์ปาร์คเชียงราย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีความกว้างถึง เก้าพัน ไร่นะครับมีไร่ชาที่กว้างมากๆด้วย
โห
แล้วเราเห็น zipline เนี่ยนะฮะเห็น tower จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ เจ็ดสิบ เมตรนะแต่ที่นู่นครับของจริงคือ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรลอยตัว หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ความสูงแบบเนี้ยแล้วก็ไปดูบรรยากาศนะครับ ทั่วฟาร์มทั่วไร่มีทั้งยีราฟนะครับ มีทั้งม้าลาย คือเป็นอะไรที่น่าไปพักผ่อนมาก
แล้วข้างล่างคืออะไรคะ
ข้างล่างก็จะเป็นไร่ชา แล้วก็มีเส้นทางสำหรับนักปั่นจักรยาน
อ๋อ
ใครที่ชอบปั่นจักรยานเนี่ยไปที่นู่นเนี่ยเขามีบ้านจักรยานครับ
อืม อากาศดีด้วยใช่ไหมคะ
อากาศดีด้วยครับ แล้วก็ใครที่ไปวัดร่องขุ่นเคยไปไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไปถ้าไปไหว้สักการะวัดร่องขุ่นเนี่ยก็เดินทางต่ออีก
ไม่ค่อยได้ไปเชียง
เก้า กิโลก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก นะครับถึงวันที่
ค่ะ
สามสิบ ครับ เรามีคอนเสิร์ตด้วย
อืม
แล้วก็น่าจะเพื่อนเราน่าก็จะไปด้วยเหมือนกันนะแต่
ใช่คอนเสิร์ตของ
ตอนตอน ใช่ใช่
อ๋อมีพี่ พี่ต้นพี่ชาพี่เต๋าใช่ไหมคะ
อ่า ครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้เนสกับไบค์เขาถ่ายรูปใช่ไหมฮะ โอเค โอเค ได้ขอขอถ่ายรูปตรงนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวหันหน้า
ได้เลย
ขอถอยหลังหน่อย โอเคครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ โอเค
โอ้ย ไม่หมดอ่ะเออตากล้องถอยหลังหน่อยก็ได้เนาะมันเก็บไม่หมดอ่ะ
ครับขอใช้พื้นที่หน่อยนะครับ ทันไหมพี่ทันไหมพี่ เดี๋ยวขอกล้องหลักเราด้วยนะฮะ อ่าหนึ่งสองสาม โอเค ขอเก็บภาพก่อนนะครับ
ก็ได้
กล้องเล็กแต่มีคุณภาพ
เออไม่หมดไม่หมด ถ้ามือถือได้พี่ปอ
ครับผมและ ขณะนี้นะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับท่านผู้บริหารนะฮะคุณสุปกรณ์เวชชาชีวะนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโพสต์อินเตอร์มีเดียจำกัดนะครับสวัสดีครับเชิญถ่ายรูปนะครับกับดารานะฮะนักร้อง เอ เอฟ นะครับน้องเนสและน้องไบรท์นะครับเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ครับก็เป็นน้องๆนะฮะจากบ้าน เอ เอฟ นะฮะ เอ เอฟ เก้า นะฮะน้องไบรท์กับน้องเนสมาร่วมงานกับเราด้วยนะครับงานนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณสุปกรณ์เวชชาชีวะนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโพสต์อินเตอร์มีเดียจำกัดนะครับที่จัดงานดีแบบนี้ให้กับเราขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ชาวกรุงเทพเนี่ยนะฮะได้พบกับประสบการณ์ทั้ง zipline ทั้งการปีนผาจำลองเดี๋ยว